คลิปแนะนำวิธีหักปิดวงอื่นๆในวันรับยอด อย่างเช่นวันนี้นะคะสมมุติว่าคุณบุ๋มบิ๋มนะคะจะมีรับวงบ้านสามสาวพารวยนะคะวงหนึ่งเก้าศูนย์สองยอดรับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะคะในรายการจ่ายนี้นะคะก็คือระบบเนี่ยจะหักรับให้อัตโนมัติอยู่แล้วในกรณีที่เขามีเล่นหลายวงนะคะแล้วเขาไม่ได้ส่งวงอะไรมาเลยเนี่ยเราไม่ได้ติ๊กจ่ายแล้วให้เขาระบบก็จะเอามาหักข้ามวงให้ด้วยทีนี้สมมุติว่ามีบางวงเนี่ยที่เราอยากจะหักปิดวงเขาวิธีการนะคะเราก็จะเข้าไปในวงที่เป็นวงรับนะคะก็คือ N เอ่อวงนี้นะคะหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ค้นหาคุณบุ๋มบิ๋มนะคะนี่ค่ะคุณบุ๋มบิ๋มรับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเดือนหกนะคะ เริ่มสร้างรายการหักรับนะคะวงนี้เราจะมีการหักท้ายเท้าเขาเราก็ไปติ๊กข้างท้ายไว้ให้เขาแบบนี้นะคะอันนี้ติ๊กไว้ให้แล้วก็บอกว่าหักท้ายเท้าแปดร้อยสิบห้าบาทก่อนนะคะหักท้ายเท้า แปดหนึ่งห้านะคะและทีนี้เราจะหักปิดวงอื่นด้วยนะคะในตารางนี้นะคะจะมีหมดทุกวงที่คุณบุ๋มบิ๋มเล่นนะคะ ในส่วนของวันรับยี่สิบเจ็ดเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ติ๊กจ่ายไว้ให้เนี่ยระบบก็จะเอามาหักรับให้ดังนั้นเราจะไม่ติ๊กวงนี้นะคะสมมุติว่าเราจะปิดสองวงนี้ค่ะวง เอ็น ศูนย์ศูนย์สี่ กับ เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะยอดของวง เอ็น ศูนย์ศูนย์สี่ คือ สองพันห้าร้อย เราก็จำไว้นะคะอันนี้เราก็ copy ขึ้นไปเลยค่ะว่าปิดวง เอ่อ เอ็น ศูนย์ศูนย์สี่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วเราอยากจะปิด เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า ด้วยนะคะเราก็ไปดู เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า เหลือเท่าไหร่เหลือ สองพัน เราก็จะเขียนไปนะคะว่าปิดวง เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า ด้วย สองพัน บาทเนี่ยค่ะอยากจะหักอะไรก็มาพิมพ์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 ไว้นะคะพอพิมพ์ไว้เสร็จแล้วเราก็ลงไปทำนะคะข้างล่างให้มันสอดคล้องกันเช่น เอ็น ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยเราปิดแล้วเราก็ไปคลิกปิดให้เขานะคะว่าอ่าปิดวงนี้ก็แปลว่าไม่ต้องจ่ายแล้วเราก็ต้องติ๊กจ่ายแล้วไปทุกๆงวดแต่ทีเนี้ยสมมุติว่ามันเหลือเยอะแล้วเราขี้เกียจมาติ๊กทีละอันเดี๋ยวเราไปทำกันข้างนอกเราจำไว้ว่าเราปิด ศูนย์ศูนย์สี่ กับ ศูนย์ศูนย์ห้า คุณบุ๋มบิ๋มไว้แล้ว เราก็กดบันทึกนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เข้าไปที่วง เอ็น ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะกับ เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า เริ่มจาก เอ็น ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะค้นหาคุณบุ๋มบิ๋มว่าอยู่ตรงไหนนี่ค่ะ สองพันห้าร้อย กดปิดยอดจากที่นี่ได้เลยค่ะพอกดปิดยอดปุ๊บเห็นไหมคะว่ายอดจะเหลือเป็นศูนย์แล้วก็ระบบก็จะติ๊กจ่ายแล้วให้จนถึง งวดสุดท้ายเลยอันนี้คือ เอ็น ศูนย์ศูนย์สี่ เหลืออีกวงนะคะวง เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะค้นหาคุณบุ๋มบิ๋มอยู่ตรงไหน นะคะ อันนี้ สองพัน ที่เราหักเขาแล้ว มันสองงวดอย่างเงี้ยมันก็ติ๊กง่าย แต่ถ้ามันหลายงวดเนี่ย เราก็มากดปิดยอดตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ นี้เราไปดูนะคะว่าเมื่อกี้นี้นะคะที่คุณบุ๋มบิ๋มต้องรับอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะคะ เอ่อ อันนี้ยังเป็นหน้าต่างเก่า มันจะแสดงผลหน้าต่างเก่า กรณีเราเปิดค้างไว้หลายหน้าต่างแบบนี้ เราก็กด refresh ระบบนะคะ แล้วก็ดูใหม่นี่ค่ะ ก็จะเป็นยอดรับเท่านี้ แล้วก็จะบอกว่าหัก เอ็น ศูนย์ ศูนย์ ห้า เท่าไหร่ หัก เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สี่ ปิดวงเท่าไหร่ หักท้ายเท้าเท่าไหร่ รวมยอดกันเป็นเท่านี้นะคะ ระบบก็จะหักรับให้แบบนี้ ถ้ามีคำถามอะไรสอบถามเข้ามาได้นะคะ